สวัสดีครับพี่น้องครับผมคุณอยู่ผมที่นี่ก็นี่กุดกุดทองคำเราทำเพื่อ สวัสดียามเช้าครับวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนมีฝนตกเต็มที่เลยนะวันนี้ผมรีบมาสวนเลยนะอยากจะมา ดูบรรยากาศหลังฝนตกว่ามันสดชื่นแค่ไหนนะแล้วก็มาดูต้นไม้ใบหญ้าที่เราปลูกเอาไว้นะเพราะว่า ปลูกต้นไม้เนี่ยพอเขาเจอฝนเนี่ยเราจะเห็นความเราจะเห็นการเจริญเติบโตที่เปลี่ยนแปลง อย่างเห็นได้ชัดนะฮะเมื่อเขาเจอฝนแบบหาใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ วันนี้ผมก็เลยรีบมาสวนแต่เช้าเลยนะเรียกว่ามา ชื่นชมดมกลิ่นบรรยากาศแบบสวนๆนะฮะแบบป่าๆแบบสวนๆนะฮะ และที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับก็คือบริเวณหัวแปลงผักกูดนะฮะและจะสังเกตได้ว่าข้างๆซ้ายมือของผมเนี่ยนะก็จะมีต้น อะไรสักอย่างหนึ่งที่มีหน้าตาคล้ายกับพวกขิงข่านะฮะเป็นไม้ตระกูลเดียวกับพวกขิงข่านะอยากจะพาทุกๆท่านนะมาชม มาสัมผัส มาดูมาดมกลิ่นนะฮะเป็นดอกไม้ที่เรียกว่า เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งเป็นไม้ดอกชนิดหนึ่งที่สวน GoldenGoood ของเรานั้นอยากนำเสนอเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ผมชอบนะฮะจริงๆแล้วในสวนผักกูดมันมีไม้ดอกอยู่ไม่กี่ชนิดนะฮะแต่หนึ่งในนั้นคือตัวนี้แหละครับที่ผม ภูมิใจนำเสนอมากๆในวันนี้นั่นก็คือดอกสะเลเต ดอกไม่มี ดอกอยู่นี่ครับเพื่อนๆมาดูครับนี่คือดอกสะเลเตนะครับ อันนี้เป็นดอกแรกนะฮะเรียกว่าเป็น ซีซั่นแรกนะฮะเขาจะออกช่วงหน้าฝนนี่แหละครับ นี่เป็นดอกแรกนะจริงๆแล้วเขาบานมาหลายดอกแล้วนะในหนึ่งช่อจะมีหลายดอกประมาณสี่ห้าหกดอกนะเขาจะทยอยบานออกมาในซองดอก กลิ่นหอมมากเลยนะอันนี้เป็นช่วงเช้านะถ้าเกิดเป็นช่วงตอนเย็นๆโพลเพลนะช่วง มุ้งมิ้งนะ twilight ประมาณพลบค่ำประมาณนั้นนะกลิ่นจะหอมแรงมากกลิ่นจะหอมแรงมากนะ นี่ตอนเช้าก็ไม่เท่าไหร่ แต่ก็หอมชื่นใจแล้วก็หอมครับ กลิ่นในคละคลุ้งจะรุงจิตจริงๆครับ นี่ดูใกล้ๆนะครับ เขาจะมีกลีบดอกสามกลีบดอกนะและส่งกลิ่นหอมมากๆนะครับ อยู่ในซองดอกนะและในซองดอกเนี่ยไม่ได้มีดอกเดียวนะคือพอดอกแรกบานไปแล้วนะก็จะมีดอกที่สอง ไม่ได้มีดอกเดียวนะก็จะมี สามสี่ห้าหกดอกเลยนะนี่นี่นี่คือดอกล่าสุดที่บานอยู่นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้มันจะมี ก้านดอกอันนี้ที่เหี่ยวไปแล้วเห็นไหมมันจะมีทีนี้เรามาดู ตรงโคนต้นนะฮะดูตรงง่าวของเขานะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากปลูกนะฮะ นี่เป็นง่าวเห็นไหมครับลำต้นจะอยู่ใต้ดินในส่วนที่เราเห็น เป็นลำต้นขึ้นมาอันนี้เป็นผักกูดนะฮะเนี่ยผมปลูกให้อยู่ร่วมกับผักกูดแล้วเขาก็อยู่กันได้นะเห็นไหมครับ ง่าวใหญ่เลยนะเนี่ย ซึ่งเรียกว่า เราสามารถที่จะตัดง่าวเนี่ยไปชำได้เลยนะครับถ้าเกิด <coughs> อยากจะขยายพันธุ์ต่อแต่อันนี้เนี่ยผมปลูกเอาไว้โดยที่ ไม่ได้ ขยายต่อแต่อย่างใดนะให้เขาเจริญเติบโต ด้วยตัวเขาเองนะเขาก็เขาเขาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เนี่ยผมปลูกเอาไว้ประมาณ น่าจะสามปีแล้วแหละนะครับเพราะว่าตอนแรกที่ผมไปเจอเนี่ยผมไปเจอที่ตลาดนะฮะหน้าร้านขายเสื้อผ้า เห็นแล้วผมก็รีบถ่ายรูปเลยนะแล้วก็เก็บรูปเนี่ย ไปให้ร้านต้นไม้ถามเขาดูว่าต้นอะไรเขาบอกดอกสะเลเต เพียงเขาบอกแค่นั้นแหละผมซื้อมาเลยครับหกเจ็ดกระถางนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคาก็ไม่ไม่แพงนะ กระถางเนี่ยอยู่ประมาณห้าสิบหกสิบบาทนะสามสิบบาทหรือหกสิบบาทไม่แน่ใจนะประมาณสามปีที่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาถีบตัวขึ้นสูงมากนะฮะเป็นร้อยกว่าแล้วนะครับ เป็นไม้ที่นี่คือความสมบูรณ์ของเขานะ สวยจริงๆครับเห็นแล้วแบบ อยากจะคัด ตัดเอาไปชำแล้วเกินนะแต่เอาไว้ก่อนดีกว่านะเอาไว้ก่อน สวยจริงๆนะนี่คือเราปลูกแบบไม่ฉีดอะไรแล้วก็ไม่ให้ปุ๋ยอะไรทั้งนั้นนะฮะสวยสวยดี อ้าวสีชมพูนะโอ้โห งามจริงๆดูไหลของเขาจะครับเขาจะทอด เลื้อยทอดไปเรื่อยนะฮะอันนี้ดูรากครับรากนี่ก็ยุบกระหยีเลยนะฮะเป็นขนเล็กๆเนี่ยน่ารักทีเดียวนะครับ แล้วก็อยู่ร่วมกันได้ดีกับน้องผักกูดของเรานะครับแม่สวยสวยสวย เนี่ย จริงที่ผมปลูกบริเวณนี้เนี่ยเพราะว่าเห็นว่า <coughs> มีมีความคิดว่าเออเวลาเรา เดินในแปลงผักเก็บผักมาเหนื่อยๆเนี่ยพอมาถึงหัวแปลงเนี่ยเราก็อยากจะแบบ ได้ดมกลิ่นได้สดชื่นได้ชาร์จแบตก็เลย ปลูกสะเลเตเอาไว้ตรงหัวแปลง จะได้หอมดมจะได้สดชื่นเวลาเดินมาถึงหัวแปลงแล้ว มันสดชื่นนะแล้วจะได้มีแรงเดินต่อสะเลเตอยู่ทุกหัวแปลงเลยนะแต่ว่า แปลงเนี้ยดอกเขาใหญ่ต้นใหญ่ดอกใหญ่มากนะ เดี๋ยวรอให้เขาบานแบบเต็มที่นะครับ คงจะเร็วๆนี้แหละนะเพราะว่าเขาจะบานช่วงหน้าฝนนะเข้าหน้าฝนเนี่ยเขามาเลยฮะแล้ววันนี้ที่ผมถ่ายเนี่ยเพราะเห็นว่ามันเป็น ช่อแรกนะฮะเป็นช่อแรกนะฮะ เนี่ยความหอมของเขาเป็นไงครับ ความหอมและความสวยของเขาเนี่ยก็เป็นที่หมายปองของเจ้าหมู่มด <laughs> และแมลงต่างๆเห็นไหมนี่มีมดมาจร มีมดมาดุมดอมด้วยนะเห็นไหมเป็นธรรมดานะคนสวยก็ย่อมเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มมาก เปรียบเทียบซะ นะหอมจริงๆนะหอมจริงๆนะผมเห็นแล้วผมนึกถึง นึกถึงวัยเด็กนะคือ คำว่าสเลเตเนี่ยจริงๆแล้วเราได้ยินมาตั้งแต่เด็กแต่เราไม่เคยเห็นว่าดอกที่แท้จริงมันเป็นอย่างไรนะโดยเฉพาะ ตอนเด็กๆเวลาเราได้ยินเพลงเพลงหนึ่งของศิลปินผู้ล่วงลับนะฮะสายันสัญญานะครับแม่ดอกสเลเตนะฮะติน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 ตีตีตีติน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 ตีตีตี คิดออดอายเด้เด้อแม่ดอกสเลเต หากแม่จอมขวัญน้องห่างหเนพี่คง โหยแรงหมดแรงแรงหวัง อะไรสักอย่างนะครับ เนื้อคิดฮอดไอเดเดอแม่ดอกสะเลเตหากแม่จอมขวัญน้องห่างหะเน น้องลืมแล้วบ่บ่จำความหลัง มัวไปเรื่อยนี่ละ เนี่ย นี่เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เย็นๆช่อนี้น่าจะบานละ เนี่ยเนี่ยแต่วันนี้ล่าสุดก็คือมีดอกนี้นี่หอมมากๆเลยครับเพื่อนๆครับ เป็นซองใหญ่แบบนี้ตุ้มๆแบบนี้แสดงว่าดอกเยอะนะแล้วใบของเขาเนี่ยจะสลับซ้ายขวาเรียงลำดับซ้ายขวานะใบเส้นใบก็จะคู่ขนานกันแบบนี้นะเห็นชัดๆนะเส้นใบก็จะคู่ขนานกันนะครับ นะแต่เพื่อนๆอยากปลูกแนะนำเลยนะครับสำหรับไม้ดอกหอมนะนี่ซึ่งนอกจากจะหอมคือเขาไม่ได้หอมอย่างเดียวนะเขาหอมและมีคุณประโยชน์ด้วยก็คือสรรพคุณทางยานะฮะบางตำราเนี่ยเขาบอกว่าเอาไป หั่นเง่าเนี่ยไปหั่นเป็นแว่นๆตากแห้งแล้วบดทำยาเป็นลูกกลอนนะช่วยในเรื่องของระบบ ทางเดินอาหารช่วยในเรื่องของโรคนั้นโรคนี้หลายอย่างนะเป็นเรียกว่าเป็นสมุนไพรเป็นสเลเตเนี่ยมันเป็นชื่อของทางภาคอีสานนะถ้าภาคกลางเนี่ยเขาเรียกว่ามหาหงส์นะแต่ผมชอบชื่อสเลเตมากนะเพราะว่า ผมได้ยิน <coughs> มาตั้งแต่เด็กนะฮะแต่เราก็ไม่เคยเห็นดอกของมันต้นมันเป็นยังไงดูสิครับดูเทียบกับมือผมนะดูดู เนี่ยเขาเรียกว่าดอกไม้แห่งความหวังนะคือหวังว่าเขาจะต้องว่าเขาจะให้ดอกให้กลิ่นเราในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอนโอ้โหดอก อวบอิ่มมากเลยนะอืม เดี๋ยวบานเต็มๆเมื่อไหร่นะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้คงต้องฝากไว้แค่นี้นะฮะเอามาเรียกน้ำย่อยกันก่อนนะครับเพื่อความสดชื่นนะในยามเช้านะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความสุขกับการ ทำสวนกับการปลูกต้นไม้แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ตีตีตีติวตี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 ติวตีติว จริงๆนะครับมันหอมจริงๆนะ มันเหมือน เราเดินมาในทะเลทรายแล้วไปเจอโอเอซิสนะมันเปรียบเสมือนกับโอเอซิสในทะเลทรายนึกออกไหมครับแหมมัน เพิ่มพลังให้เราที่จะเดินต่อแหมสดชื่นจริงๆ โอ้ สดชื่นจริงๆ มันเหมือน โอเอซิสในทะเลทรายนะ ไม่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  มันเหมือนคนหนีโรคร้ายแล้วมาเจอวัคซีนใช่ใช่ ชีวิตมันมีความหวังนะ